ยัดรัก
ตาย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  ดากแล้วดากดาก กางเกงสามพีแล้วเกงในสามพีแล้ว กูจะว่าตายกูขับ ซุปเปอร์แมนอายแล้วซุปเปอร์แมนอาย เจอสาวเอวีเข้าไปซุปเปอร์แมนอายเลยผ่านเนี่ย โอ้ตายครับซุปเปอร์แมน